แกคิดว่ามันเนี่ยจะมีปัญญามาพักโรงแรมเรางั้นเหรอ
จะว่าไปมันก็แพงนะคะ
หาโรงแรมแถวขนส่งนอนจะดีกว่านะ
ทำหน้าที่ของเธอไม่ดีพอไง
อย่าลิอาจสารแนมาสอนฉัน
ฮัลโหลหลิวฉันมาถึงแล้วนะ คือว่าฉันไปช่วยพ่อแม่เก็บลำไยที่สวนน่ะแล้วตอนนี้เนื้อตัวของฉันก็มอมแมมไปหมดเลย ส่วนเธออย่าลืมเอาเสื้อผ้ามาให้ฉันเปลี่ยนที่โรงแรมล่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
แนนลูกค้ามาแล้วเธอก็บริการเขาสิ
ลูกค้าสภาพแบบนี้นะเป็นลูกค้าแกคิดว่ามันเนี่ยจะมีปัญญามาพักโรงแรมเรางั้นเหรอ นี่คุณฉันจะบอกอะไรให้นะที่เนี่ยโรงแรม5 ดาวไม่ใช่สถานที่ที่จะให้คนอย่างเธอเนี่ยมาเดินเล่นได้หรอกนะ ถ้าจะให้ฉันแนะนำแล้วก็ ไปหาโรงแรมแถวขนส่งนอนจะดีกว่านะ
ทำไมคุณถึงคิดว่าฉันเนี่ยไม่มีปัญญาจ่ายล่ะคะ
ก็ห้องพักของเราเนี่ยถูกสุดก็คืนละ 7,000 บาทนะคะ จะเอาอยู่ไหมล่ะ
จะว่าไปมันก็แพงนะคะ
คืออย่างนี้ครับคุณลูกค้าโรงแรมของเราเนี่ยเป็นโรงแรม5ดาวนะครับการบริการของเราก็มีครบหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอาหารสปาหรือว่าฟิตเนสนะครับ โรงแรมของเราก็เลยแพงกว่าที่อื่นนิดหน่อยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเปิดห้องให้ฉันหนึ่งห้องนะคะ
แนน
ฉันน่ะไม่เข้าใจเลยนะทำไมไอ้พวกบ้านนอกเนี่ยมันชอบเข้ามาหาเงินในเมืองคิดว่ามันจะได้เงินเยอะหรือไง นี่ชั้น3ห้อง308 7,000 บาทไม่ทราบว่าจะโอนหรือเงินสดดีล่ะแต่ฉันบอกเธอไว้ก่อนเลยนะว่าฉันเนี่ยไม่รับเหรียญ
งั้น ฉันโอนจ่ายนะคะ
มาครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมเนี่ยจะช่วยยกของแล้วก็ไปส่งที่ห้องนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คิดว่าตัวเองเป็นผู้จัดการหรือไง ทำเป็นช่วยคนโน้นคนนี้สารแหน่
ก็เธอเนี่ยทำหน้าที่ของเธอไม่ดีพอไงฉันก็เลยทำแทนเธอนี่ไง
อีกไม่นานก็จะออกแล้วไม่ใช่หรอทำดีไปเพื่ออะไรอ่ะคิดว่าการที่นายทำดีเนี่ยโรงแรมจะเพิ่มเงินให้หรือไง
คุณลูกค้าครับถ้างั้นเชิญทางนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ถึงแล้วครับคุณลูกค้า ว่าแต่ของคุณลูกค้าเนี่ยหนักมากเลยนะครับ
อ๋อฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ และฉันก็ต้องขอบคุณนายมากเลยนะ คือว่าฉันขนลำไยมาจากบ้านน่ะ อ๋อ ว่าแต่นายชื่ออะไรเหรอ ฉันชื่อดานะ
อ๋อผมชื่อพร้อมครับ
อ๋อ เออนี่ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ ปกติโรงแรมที่นี่เนี่ยเขาให้ทิปคนละกี่บาทเหรอ เออคือว่าฉันไม่มีเงินสดเลยค่ะ
คุณลูกค้าครับไม่จำเป็นหรอกครับเพราะว่าเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้ว คุณลูกค้าไม่จำเป็นต้องให้เงินผมหรอกนะครับ
ค่ะ
อ้าวคุณลูกค้า บังเอิญจังเลยนะครับ
คือฉันหิวข้าวน่ะก็เลยลงมาหาอะไรกินน่ะ
อ๋อคือว่าผมเนี่ยมีคูปองอาหารพอดีนะครับเดี๋ยวผมให้คุณลูกค้าแล้วกันนะครับ นี่ครับคุณลูกค้าทานอาหารให้อร่อยนะครับ
ถ้างั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะคะ
อ๋อคุณลูกค้าครับพอดีว่าโรงแรมของเราเนี่ยมีห้องสปาห้องทำเล็บแล้วก็สระว่ายน้ำนะครับถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยไปใช้บริการได้เลยนะครับ หรือว่าถ้ามีปัญหาหรือว่าอยากสอบถามอะไรเนี่ยสอบถามพนักงานหรือว่าเรียกผมได้ตลอดเลยนะครับ
ขอบใจนะ หืม เออนี่ฉันขอถามอะไรหน่อยสิ ทำไมพนักงานที่นี่เนี่ยชอบพูดจาเหน็บแนมแล้วก็ว่าคนอื่น เนี่ยชอบทำตัวเป็นผู้จัดการด้วยล่ะ
คือว่าผมเนี่ยเคยเป็นหัวหน้าของที่นี่มา2 ปีแล้วนะครับสุดท้ายเขาก็ให้ผมออก
อ้าวทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ งั้นการที่เราโดนแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นการกลั่นแกล้งทางอ้อมนะ
ครับอาจจะเป็นเพราะทัศนคติการบริหารของผมอะครับเลยไม่ถูกใจผู้บริหารระดับสูงเขา
ถ้างั้นเนี่ยฉันขอฟังทัศนคติในการทำงานของนายหน่อยได้ไหม
ได้สิครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันค่อนข้างสูงเลยนะครับเราไม่สามารถใช้มาตรฐานเดิมในการบริหารได้แล้วนะครับเพราะว่าจุดเด่นและจุดขายของการโรงแรมเนี่ยคือการบริการที่ดีที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ลูกค้าทุกคนได้รับบริการที่ดีที่สุดไม่แบ่งแยกแล้วก็ได้รับมาตรฐานเดียวกันทุกคนเลยนะครับ
อืมเท่าที่ฉันฟังมาเนี่ยก็ใช้ได้เลยนะคะแต่น่าเสียดายแทนโรงแรมจังเลยนะคะที่จะเสียคนดีๆแบบคุณไปอ่ะ
ใช่ครับน่าเสียดายมากเลยนะครับที่คนพวกนั้นเนี่ยเขาไม่เห็นค่าเราเลย
งั้นไว้ถ้าฉันเปิดโรงแรมเนี่ยฉันจะพานายไปทำงานที่นั่นคนแรกเลย
จริงเหรอครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมขอเป็นพนักงานต้อนรับนะครับ
จริงสิถ้าฉันเปิดนะ อ๋อฉันเกือบลืมไปเลยอะ นี่ฉันเอาลำไยจากบ้านมาด้วยนะนายลองชิมดูสิอร่อยมาก
เออคุณลูกค้าครับ ไม่เป็นไรดีกว่าครับ
รับไว้เถอะนาถือว่าเป็นการขอบคุณที่นายเนี่ยเลี้ยงข้าวฉันในวันนี้ลำไยนี้เนี่ยเป็นพันธุ์สีชมพูเลยนะหวานแล้วก็อร่อยมากๆ
ครับถ้าอย่างนั้นผมไม่เกรงใจแล้วนะครับ อืม อร่อยมากเลยนะครับ
นี่พร้อม ฉันได้ข่าวว่าแกเนี่ยพายายกระจอกนั่นไปกินข้าวงั้นเหรอ
แล้วเธอมีปัญหาอะไรไม่ทราบ
สมองของแกนี่คิดอะไรอยู่ แกก็รู้นี่ว่าวันนี้แขก VIP จะเข้ามา แล้วถ้าเกิดเขาไปเจอสภาพนั้นอ่ะ แกคิดว่าเขาจะกินข้าวลงเหรออ๋อ และอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย แกรับผิดชอบไหวไหม
แต่ตอนที่เราอบรมกันเนี่ยเขาก็บอกนะว่าเราควรบริการลูกค้าทุกคนเนี่ยให้เท่าเทียมกัน
แกก็แค่อดีตหัวหน้างานเก่า อย่าลิอาจสารแนมาสอนฉัน หน้าที่ของแกคือพนักงานทำความสะอาด เช็ดสิ
แล้วฉันล่ะควรทำตำแหน่งอะไรดี
คุณดา
นี่ อย่าเรียกห้วนๆแบบนั้นสิคะ นี่คุณดาประธานบริษัทนี้นะคะ
ยินดีที่ได้รู้จักอย่างเป็นทางการนะ คุณพร้อม
อ๋อ ถึงว่าล่ะ ช่วงนี้ประจบประแจงเก่งจังเลยนะ หวังที่จะได้เลื่อนตำแหน่งอะสิ
เปล่านะ ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
เธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ พร้อมเขาเนี่ยคงไม่มีนิสัยแล้วก็สันดานที่แย่แบบเธอหรอก นิสัยของเธอเนี่ยก็เหมือนสัตว์ตัวหนึ่งเลยนะที่ชอบไล่กัดคนอื่นไปทั่วแบบเนี้ย
นี่
เธอชื่อแนนใช่ไหม พรุ่งนี้เนี่ยเธอไม่ต้องมาทำงานที่นี่แล้วนะ อ๋อ ไม่ใช่สิวันนี้ต่างหากเชิญเธอเนี่ยออกไปจากโรงแรมฉันได้เลย
ไปก็ไปสิคิดว่าฉันนี่ง้อเธอเหรอ คนอย่างฉันเนี่ยนะ ไปที่ไหนก็มีแต่คนอ้าแขนรับทั้งนั้นแหละ
เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เธอจะไปเนี่ยกรุณาเช็ดพื้นให้สะอาดด้วยนะ นี่ เธอมองหาอะไรอยู่ล่ะ ฉันว่า สูทที่เธอใส่อยู่ตอนนี้เนี่ยเอามาเช็ดพื้นน่าจะเหมาะนะเช็ดสิ รออะไรอ่ะ ฉันบอกให้เธอเช็ดเธอก็ต้องเช็ดนี่คือคำสั่งของฉัน